สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดดวงใจสจมนตรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสิริชัยเด็ดเพชรสีทองพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพลสพงษ์อมรพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับและสำหรับช่วงนี้นะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับศึกจ้าวมวยไทยก็จะรวมกลุ่มกับ ศึกพลังใหม่นะครับทางด้านเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับก็จะทำหน้าที่โปรโมเตอร์นะครับรวมถึงผู้ช่วย เสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับศิษย์ปากพนังนะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยของศึกจ้าวมวยไทยตลอดเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นศึกจ้าวมวยไทยบวกพลังใหม่นะครับทีมงานศึกพลังใหม่ก็จะมาทำหน้าที่นะครับประกบคู่มวยหลังจากนี้ต่อไปนะครับของศึกจ้าวมวยไทยเลยนะครับเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับฝ่ายแดงนะครับ ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนะครับหรือว่ามอธันวาสินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเคนสอแสนรักนะครับหรือว่าชูชัยชูโชคนะครับสอแสนรักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดปัตตภีนี้เป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสนะครับมีผู้ใหญ่มุนมอธันวาสินนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นนะครับ ยัดไส้แรงนะครับบูดุดันเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์นะครับที่จังหวัดตรังนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนรักที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับก็ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนชัยชูโชคแสนแสนสอแสนรักนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอแสนรักนะครับ อยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับมีอาจารย์ดอนสอแสนรักนะครับอุดรเพชรรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวนะครับบู๊เปิดเกมนะครับเดินปั้มจับตีคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆก็ดูไม่ค่อยดีนะครับโดยที่สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนก็มีแพ้คะแนนเทวริต ที เค พี ยิมที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดปัตตภีมอธันวาสินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนน ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ส่วนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่สามฟอร์มหลังสุดชนะรวดส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้รวดทั้งสามไฟนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งเลยด้วยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับแล้วก็เวทีเดิมพิกัดเดิมเลยนะครับครั้งแรกนี่หลังถ่ายทอดสดนะครับวันนั้นน่าจะชู น่าจะชกเป็นคู่ที่สี่นะครับแต่ว่าไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับเนื่องจากว่าวันนั้นมีมวยรอบนะครับทำให้กินเวลาช่วงที่สี่ไปเยอะนะครับทำให้คู่ที่สี่คู่นี้เคยพบกันมาแล้วครั้งแรกนะครับชกเป็นคู่ที่สี่แต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงยอดปัตภีนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนชัยชูโชคมาได้นะครับไฟที่สองนะครับไฟที่สองก็ชกเป็นคู่ที่สี่นะครับแต่ว่าวันนั้นได้มีการถ่ายทอดสดนะครับก็ถือว่าชกกันได้สนุกเบียดไปเบียดมาคู่ขี้สูสีเลยนะครับหมดห้ายกนี่ต้องบอกว่า คู่ขี้สูสีมากๆนะครับชูไหนก็ได้นะครับแต่กรรมการเลือกที่จะชูไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสที่ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าไฟนั้นนะครับไฟที่สองนี่หมดห้ายกนี่ราคาบนล็อกดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยทันดูได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับเท่ากับว่าฝ่ายล่าสุดนี่กรรมการชูให้ทางด้านยอดปัตภีชนะคะแนนมาแบบเบียดนะครับก็ส่วนราคานิดๆด้วยนะครับจึงต้องเกิดไฟที่สามเกิดขึ้นนะครับจึงทำให้ต้องมีไฟที่สามเกิดขึ้นนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สามของทั้งคู่นะครับก็มาดูกันว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะตีไข่แตกหรือว่าทางด้านฝ่ายแดงจะทำแฮตทริกได้นะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับไฟล่าสุดหมดห้ายกนี่ดูว่าราคาบนล็อกดูดีกว่าดูได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคาไปนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแจ็คสันเคนแจ็คสันมวยไทยฝ่ายล่าสุดเป็นมวยบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะนะครับเดินเข้าหาเดินทำนะครับก็ถือว่ามวยชกทรงถูกตลาดมากกว่านะครับก็ราคาวิ่งแต่ว่ากรรมการอยู่อย่างไม่ให้ผ่านนะครับแต่ว่าไฟนี้ผมมองว่าน่าจะผ่านนะครับน่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนะครับไปได้แบบสนุกตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับไปลองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันอีกหนึ่งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ของศึกจ้าวมวยไทยนะครับเป็นการแก้มือล้างตากันถึงสามคู่เลยนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นการแก้มือล้างตากันนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับหรือว่าชอชนะชัยหรือว่าบางกอกมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าสอมงคลการช่างนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับอายุ สิบหก ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชอชนะชัยนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีคุณสุวิชัยแซ่ตันนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับคว้าขอล็อกรัดตีเหนียวแน่นสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนคุณศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็พลิกชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับสำหรับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่นี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยตองพัทลุงให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนเนรมิตนะครับทุ่งสงมวยไทยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็พลิกแพ้คะแนนให้กับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่พอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสองครั้งเลยนะครับครั้งแรกเดือนกันยายนปีหกหกนะครับประมาณสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่าย ฝ่ายแดงฝ่ายแดงนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมานะครับวันนั้น ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์ตีเข่าคาบลูกคาบดอกนะครับที่จะเข้ากระจับด้วยนะครับก็ทำให้ลูฟี่นะครับหมดเรี่ยวหมดแรงก็แพ้ไปในไฟแรกนะครับแต่ว่าไฟที่สองนะครับชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเดือนตุลาคมนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับต้นๆหมดสี่ยกนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินลูฟี่ออกนำไปก่อนเยอะเลยนะครับหมดสี่ยกนี่ไม่กลางราคากลางอากาศไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยช่วงตัวนะครับแต่ว่ายกห้าไปพลิกโดนหมัดหล่นนะครับทำให้เสียอาการมวยนะครับถึงแม้ว่ากรรมการไม่นับนะครับแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ทางด้านฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์พลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนน ทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงมาได้แบบเจ็บใจในไฟล่าสุดเลยนะครับต้องบอกว่าวันนั้น ท่านต่อตายเกลื่อนเลยนะครับพลิกราคาแพงเลยนะครับในไฟล่าสุดนะครับหมดสี่ยกนี่เซียนมวยบางท่านนี่ยอมจำนนกันแล้วด้วยซ้ำไปนะครับจึงทำให้ต้องมีไฟที่สามไฟแตกหักเกิดขึ้นนะครับมาดูว่าไฟนี้ทางด้านลูฟี่จะตีไข่แตกได้หรือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติพยัคฆ์จะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับผมดูว่าไฟที่ผ่านมานะครับถ้าไม่ไปช็อตหรือว่าไปโดนหมัดปลายกลางยกห้านะครับดูว่าไฟนั้นลูฟี่ก็น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จไปแล้วนะครับก็ไปพลิก ไปปลายนะครับโดนหมัดเสียอาการมวยนะครับก็เลยทำให้พลิกแพ้ไปนะครับไฟนี้ผมน่าผมมองว่าน่าจะได้รับการแก้ไขแล้วก็กำชับจากทางทีมงานมาเป็นอย่างดีนะครับไม่พลาดง่ายๆนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นนะครับตีไข่แตกเอาชนะคะแนนทางด้านชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตรองไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็ยังเป็นการแก้มือล้างตาอีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดดวงใจสจมนตรีนะครับหรือว่าทีเด็ดเก้าเก้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทองนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ป่าไพรีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดดวงใจนี่เป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับเป็นไฟที่สองแล้วนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองที่ยอดดวงใจมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีสจมนตรีเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับดักเตะซ้ายรุนแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงยอดดวงใจก็มีชนะคะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับในศึกวันลุมพินีหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับที่วันลุมพินีนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนบัวเขียวนะครับภูเก็ตไฟท์คลับนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดถือว่ายังสะดุดอยู่นะครับชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสิริชัยนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัยยี่สิบสี่ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเด็ดเพชรสีทองนะครับที่ปทุมธานีนะครับมีเสเดชนะครับเสเดชสิริอนันต์ยินดีขันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับดีกีนะครับแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ประเทศไทยนะครับล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับปั้มฟัดรัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงฟอร์มสดด้วยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับล่าสุดนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ห้านะครับซุปเปอร์แบล็กสสต้อยแปดริ้วนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ประเทศไทยด้วยนะครับพลิกเอาชนะน็อกน้ำพองน้อยยกที่หนึ่งครับก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ประเทศไทยมาครองครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับในศึกวันลุมพินีสามฟอร์มล่าสุดนี่ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ แต่พอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับยี่สิบแปดธันวาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มสดขึ้นมาเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ผมชอบไปที่สถิติของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่สำคัญนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับสสมหมายนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆหลังจากนี้ต่อไปนะครับเสี่ยสมหมายก็จะเข้ามาทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยของศึกจ้าวมวยไทยแบบเต็มตัวนะครับทำให้เสี่ยสมหมายนักมวยที่ใช้สีเสื้อสสมหมายน่าจะชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้บรรยากาศหน้าเสื่อน่าจะแข็งเป็นธรรมชาติเลยนะครับซึ่งยอดดวงใจก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายอยู่แล้วนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองแล้วนะครับบรรยากาศในเวทีนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับดูดีกว่านะครับที่สำคัญนะครับ เคยสถิติดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในปลายปีหกห้านะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆฟอร์มจะเป็นรองก็จริงนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเพชรสิริชัยนะครับเดชเพชรสีทองไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดดวงใจสจมนตรีครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับหรือว่าสสุธิระนะครับหรือว่าสรุ่งเจริญกิจนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นลำปาวนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปอขนส่งยิมที่จังหวัดระยองนะครับมีอาจารย์ล้วนปอขนส่งยิมนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มี คุณสนทองนะครับใกล้ชิดนะครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่าเดิมทีนี่จะเป็นทางด้านพลังทรัพย์นะครับลานาโฮมสเตย์นะครับจะชกกับ ยอดขุนพลนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเด่นลำปาวมาเข้าเวรแทนทางด้านพลังทรัพย์นะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับโดยที่สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นลำปาวก็มีแพ้น็อกยกที่สามนะครับเพชรแผ่นดินนะครับเกียรติเทวฤทธิ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมทนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมทนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ เดือนพฤษภาคมปีหกหกนะครับก็เมื่อเมื่อประมาณ หกเดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับน่าจะมีน่าจะได้มีการขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างไฟหรือสองไฟนะครับแต่เวทีเมืองกรุงนะครับเหลือเวทีไป ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับและที่สำคัญวันนี้มาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพลนี่ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย สิบเจ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับมีทางด้านเสี่ยมอนพักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับกระแลกกระส่วนหัวใจเกินร้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับชนะคะแนนดอนกล่ำเล็กนะครับลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่จังหวัดหาดใหญ่นะครับที่หาดใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนนะครับสมานเดชสมานแซนวิชนะครับที่นครราชสีมานะครับล่าสุดนี้พลิกชนะคะแนนพลังทรัพย์นะครับลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะได้เปรียบนะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับยอดขุนพลนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นนักมวยตัวยืนด้วยนะครับการเตรียมตัวย่อมดีกว่านะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเด่นลำเปาปอขนส่งยิมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพลสพงษ์อมรครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะครับดูว่าวันนี้น่าจะตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดไปที่ทั้งคู่พบกันมานั้นวันนั้นหมดห้ายกทางด้านเคนนะครับดูได้เปรียบด้วยนะครับราคาบนล็อกแต่ว่าทางด้านกรรมการนะครับชูส่วนราคาไปให้ยอดปัตภีชนะคะแนนเคนไปในไฟล่าสุดนะครับแต่ว่าวันนี้มาแก้มือล้างตากันนะครับผมมองว่าวันนี้เคนน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยยิมคู่ที่สองนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาหมดสี่ยกนี่ราคาบนล็อกดูว่า กลางอากาศนะครับลูฟี่ฝ่ายน้ำเงินนี้เป็นต่อไปกลับไปค่อนข้างไกลเลยนะครับแต่ว่ามาพลาดกลางยกห้าโดนต่อยหล่นนะครับก็เสียอาการทำให้พลิกแพ้ไปนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับและคู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับเคยเอาชนะคะแนนมาได้ที่ราชดำเนินนะครับเดือนธันวาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับเที่ยวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายด้วยนะครับบรรยากาศน่าเสือดูดีกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับและคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับการเตรียมตัวย่อมดีกว่าครับคู่ที่สี่มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลสพงษ์อมรครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ